ไหนอ่ะ
เอาละครับสวัสดีครับโอ้โหกับผมใน ID Channel นะ ID Channel เป็นเพื่อนกับอะไรวะเอา Channel
เอาได้ยังอ่ะพี่นาราของ
จีที เอ็กซ์ เกมนะ
เฮ้ย จี ที เอ็กซ์ Game นะเป็นเพื่อนกับ
Z เว้ย
เอาของที่มีในกล่องอัน
จี ที เอ็กซ์ Game เฮ้ย
จี ที เอ็กซ์เกม
นั้น
จี ที เอ็กซ์ เกม Z เอาของเลย
จี ที เอ็กซ์ Game Z ใช่ไหมเราไปสีไหนดีอ่ะ
เอาได้ไหมอันเนี้ย
มันสีเดียวกันหมด บอกให้เอาเลย
ไปเป็นสีเขียวนะตรง
นี่ไม่ฟัง
ตรงพรมอ่ะ พรมสีเขียวนะพรมของเราอ่ะ
มาอันเดียวกันหมดนั่นแหละนะตอนนี้ผมกำลังจะ
อ่ะกดลงมาเลยไหมสองสองดู skin ฮะ
กดดีกว่า
กดเลยเหรอขุดเลยไหม
อือฮึ
ขุดเลย
ตอนนี้ก็เออของมันนะเอาชั่นไม่ต้องการนะ
นะ อืม Smoky every day every decade Smoky every day every day อืมสายเกียร์นะสายเกียร์
เย็นไงอ่ะ
เฮ้ยถามแต่เรื่องเนี้ยไม่ดีหรอกแชมป์อ่าอย่าบอกนะว่าใช้บั๊กไมค์ครับไม่ได้อะใช้ได้หรือไม่ได้บั๊กไมค์ครับอ่ะ
ไม่ได้
อืมอ่าเราก็จะเลือกแอปเปิลทองลาวาแล้วก็บล็อกไปนะครับ
เฮ้ยธันวา อย่างเงียบดิ
โอเค
ใช้บักมา
แล้วก็มาเอายากันเลย ยานี่ ขอเอาเป็น
ยาอะไรเหรอครับยาอะไรเหรอครับ
กันไฟ
โอ้ยาล่องหน
กันไฟมีแล้ว
ยาล่องหนเว้ย
เอาเป็นจัมบูทแล้วกันนะครับ
พี่นันวา
ยาล่องหนตูไม่สน
เรามียาล่องหนครับยาล่องหนยาล่องหนครับ
เอาไม่เอาของ นะ
โตไปไม่โกงนะครับ
เอาตัวไปโกนเหรอสมมติ
ทุกคนหยุดอยู่นิ่งๆ
โอเคอยู่นี่
โตไปไม่โกง
บอกว่าหยุดอยู่นิ่งๆห้ามขยับเมาส์หรืออะไรสักอย่าง
ฮะ
หรือห้ามขยับมือ
เมาเหรอเมาเหรอ
เอาก็เมาส์อ่ะเกมไมค์ครับมันใช้เมาส์
อะอะอะงงเลยงงเลยโอเคขยับได้แล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมา
ขุดบล็อกได้ไหม บล็อกได้ไหมอ่ะพี่ธันวา
เล่นอะไรก็ได้นะครับที่ผมอยากเล่นนะเอ้ย
วางไว้วางไว้
ของดีแท้ๆเด้อเฮ้ยแท้เฮ้ยสอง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 สี่สองสามหกสองสี่แปดอ่ะไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองสองสองอยู่จำไอ้สองเอออืมเฮ้ย
อะไรหรอ
ใครยิงตัว
คนที่อยู่เกาะกลางไงครับพี่ย่า
ใครยิงตัว
นี่ไงดาบเนี่ย
สมุกี้วิดีโอวิดีโอ
โอ้ดาบมันดาบเพชรมันเอ้ยมาดิมาดิอ่าโง่นะครับ
โง่คนโง่เว้ยคนโง่ใครโง่ตัวโง่
ว้าวลาวา
วายลาวาวายลาวาวายลาวา
ไหวลาวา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 
รู้สึกโง่
ด่าอย่าด่าตัวเองนะครับ
มันไม่ดินก็สอง
แล้วเกาะไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองสม
ขอหาเกาะแป๊บ
มันน่าจะเห็นเรานะครับ
ไม่เลยไม่เลย คนโทรมาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยเด้งออกขอตัดคลิปก่อน กลับมาใหม่ครับ
ไข่ดาวครับ
ตัดคลิปก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งเล่นดิขอร้อง
อะไรนะครับ
ทำไมอย่าเพิ่งเล่น นิ่งๆก่อน
อืมห้าสิบครับ อยู่กับปักเกอร์ครับ ครับ ครับ
สมองเกียร์วิดีโอวิดีโอเกต รู้สึกแหลกในตัว เฮ้ยทำไมแหลกอ่ะ
อะไรนะครับ
โอ
สอบพรุ่ง้นี้ฮะ
ย
สอบ เอ็น ที เฉยๆครับ เอ็น ที ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ไปแล้วนะวันที่เจ็ดใช่ไหม
สิบหกสิบเจ็ดครับ
โอเคพรุ่งนี้สอบ ฉันจะซุยดูเธอในห้องน้ำชายโอ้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 โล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 
มันสอบมาเยอะแล้ว ก็มาก่อนเอง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงใช้มือตบ
ครับ
เว็บซ่าพาเกียน โดนพี่เว็บคอมเมนต์ด่าแน่
ทำไมอ่ะ
โอเคมาเริ่มกันต่อแล้วนะครับเมื่อกี้มีคนโทรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ชนะ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
โอเคฮะ เกาะกลางแม่งเละเลยนะครับ
เอาอย่างนี้เลยนะโอ้โหดูดิ
ดู
ดูมันทำดูมันทำนะจังหวะนี้ จังหวะนี้นะคือมันทำอะไร
ควายที่ไหนมาไม่รู้ครับ
เป็นไง ซ้ำครับ จังหวะนี้วิ่งแล้ววิ่งไป
แม่ใครยิงผมนะ
โอ้โหเกียร์นะเกียร์เหรอเกียร์เหรอผมทำมาแปดล้านแล้ว สองพันปีผ่านไป เราตาย จึ๊บจึ๊บเออคนโง่
ควายอืม
เอเห็นไหมฉันบินได้แอะ เป็นบั๊กเปล่า
นะฮะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเปิดประตูไม่ได้ แหลกอะไรอ่ะอ๋อ นึกว่าแหลกอะไร
โอเค เจ็ดสิบนี่คือปกตินะ
ปกติเหรอ
โคตรเปลืองเลย
เมื่อกี้เราเป็น
อะไร ใช้อะไรเปลืองเหรอ
หนึ่งร้อยสิบนะ
บล็อกก็ดิ
แล้วก็จะไปบุกเกาะไหนกันเลยนะครับตอนนั้น
ช่วยผมด้วยนะ ช่วยผมทีผมคนที่กากนะ ผมเล่นกาก ใครก็ได้ติดตามให้ผมหน่อยติดตามไม่ถึงหนึ่งร้อยซับจะทำคลิปสนุกกว่านี้ครับ
โอ้
สองพันเท่านะฮะ ถ้าเกิด
ไม่สนุกอยู่แล้ว
เออสนุกเออเออโอ้โห
นี่นะอันนี้เรายิงนะ ตบ
ตอนนี้ผมโดนยิงนะตอนนี้ผมได้โง่โคตรแล้ว
โอเคได้เวลา
อ๋อ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
กล่องแล้ว
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
ตอนนี้มีคนพยายามจะยิง
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่
ยิงมันนะไอ้พวกคนป๊อตนะครับ แต่มันป๊อตจริงวะ
ไอ้ด่าใครสอง ด่าใครว่าป๊อต
ด่าเรา
พวกเหลืองกำลังจะมา
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้เอา
ฮะ
เมื่อกี้กำลังจะปิดบินเพื่อบินบินหาก็
แล้วเมื่อกี้ยัง
ไม่ครับ
แล้วเมื่อกี้เองทำไมไม่บอกอ่ะ
แฮกเกอร์ในเซิร์ฟครับ
เมื่อกี้ทำไมไม่บอกอ่ะ
แต่ก็เห็นในหน้าจอเรา อืม
ไม่
เห็น
แล้วเองบินแล้วเห็น
เห็น
แล้วเห็นเองบินอย่างเงี้ยแล้วก็ตกมา
เห็น เห็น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 
นี่ครับเกิดการทะเลาะวิวาท
เวลาล้างแค้นนะครับ
โอ้โหโคตรเปลืองเลยด้วย
ล้างแค้นเหรอล้างแค้นเหรอเฮ้ยอย่าล้างแขนกู
ต้องกินน้ำนะครับ
อืมล้างแค้นต้องกินน้ำ
สำหรับใครที่อยากล้างแค้นนะครับต้องกินน้ำ
อืมล้างแค้นต้องกินน้ำ
ล้างได้ทันทีทันใด
เอ้าแง่คุกกี้อะ รู้สึกแพ้ทางในสกายวอลมากอะ
โอเค ไปเลย
หนูอะดีใจจังเลย
มันจะมีกล่องอยู่ในเกาะกลาง
อ่ะ
ดี
เออเป็นไง
ทำเสียงสักนิดหนึ่งก็ดี
สโมกี้อวิเดีย
ผมจะลงมาฟังนะ
สโมกี้อวิเดียวิดาเกต
เสียงมาอ้อ มีความโง่พัน
สโม
พี่
ความ
กี้อวิเดียวิดาเกต
นันวาเราได้ยาล่องหนอะ
สโมกี้อวิเดีย
โอ้ย แล้วทำไมอ่ะ
วิดาเกต
ไม่ใช้ดีกว่า
สโมกี้อวิเดียวิดาเกต
ไม่อยากใช้ กลัวมันโกง
กลัว
เนี่ยเกียนเกียน
กลัวมันโกง
เกียนมากได้สบายเกียนน้อยได้ตาย
เออไม่ใช่ ตอบผิดเมื่อกี้
ไม่ได้โกงเมื่อกี้ฉากฮาๆนะครับ
สโมกี้อวิเด ฉากฮะ โอ้คนนี้จะฮากว่าเดิม
แล้วก็เดิน
เฮ้ยมันใช้บั๊กเลย มันใช้บั๊กไอแฮก
ยิงแม่ง
มึงแฮกใช่ไหม ครับมันแฮกนะ
อืมไปแล้ว
เปิดไปอย่างที่เป็น
นี่ครับการปล่อยคน เมื่อกี้ปล่อยให้คนไปสบายนะครับ
อืมอยู่เดต่อหน้าเลย
ช่างมันมาสร้างป้อมตรงนี้แล้วนะคะ
เฮ้ยอยากทำคลิปสนุกสนุกอะ
อื
แต่จะไม่ทำคลิปสนุกสนุกเนาะ
ม เราจะมาจบคลิปด้วยการทุบลาวาเป็นการ
จนกว่าจะ
ทุบตายนั่นเอง
จบคลิปแล้วเหรอ คลิปป๊อตเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ อย่าไปด่าเขาแบบนั้นนะ
เดี๋ยวเขาไปฆ่าเรา
แม่เขาเขากระทืบผมในชีวิตจริงครับ เขาเคยกระทืบผมนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Smoky everyday we get <laughs> ตอนนี้ผมไม่มีดาบนะผมกลายเป็นสายธนูนะ สายธนูเสือกธนีแป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครล่องหน เฮ้ยสองสองใครล่องหน ใครครับขอจบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ อืมโชว์เทคก่อนโชว์เทคก่อนแป๊บนึงเวฟเวฟ จบแค่นี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ จะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย เฮ้ยงงแล้วเอ้ยไปกัน เฮ้ย
ส่งมาเขาพี่หน่อย
เอ้ย